ขนส่งเกาะสมุยร่วมกับเลขานุการนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย เปิดรถบริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือรยหนึ่งแปด เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เทศบาลนครเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายวิชัยลิ้มภูวนนท์ หัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย นายณัฐดนัยหินทอง เลขานุการนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ร่วมเป็นพยานการเปิดตัวรถรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายกิจเจริญ พิลาตันเจริญ ประธานกลุ่มรถรับจ้างเกาะสมุยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ นำสมาชิกเข้าขอคำแนะนำ พร้อมปรึกษาในการให้บริการรถรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับผู้ที่ใช้บริการสามารถเรียกผ่านแอปพลิเคชัน ได้แก่ Grab Driver Bolt Driver และ InDrive ซึ่งการเปิดตัวกลุ่มผู้ให้บริการรถรับจ้างเกาะสมุย ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ครั้งนี้ จะทำให้การเดินทางบนเกาะสมุยของคนไทย และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีความคล่องตัวมากขึ้น และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเกาะสมุยให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น สำหรับประโยชน์ของการเรียกรถผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผู้โดยสารที่เคยประสบปัญหาการใช้บริการรถยนต์สาธารณะ มีทางเลือกใช้บริการผ่านแอปที่ระบุเวลาแน่นอน มีราคาแสดงโปร่งใสให้รู้ก่อนเดินทาง และยังสามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้ตามความสะดวก ไม่ว่าจะด้วยเงินสด หรือตัดบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน ที่สำคัญคือมีมาตรฐานด้านความปลอดภัย เพราะมีระบบติดตามการเดินทางแบบเรียลไทม์ มีฐานข้อมูลของคนขับที่สามารถตรวจสอบได้หากมีเหตุฉุกเฉิน มีระบบร้องเรียน หรือระบบให้ความช่วยเหลือตลอดเวลา สำหรับผู้ที่สนใจร่วมกลุ่มรถรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด เก้า
ผลดีสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่นะครับ มีอาชีพที่ถูกต้อง จะได้มีนักท่องเที่ยวได้ใช้บริการที่ถูกและเป็นธรรม แล้วก็ได้ความปลอดภัยนะครับ ทุกรูปแบบของการบริการรถสาธารณะนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน ผมก็วิงวอนขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกันจดแจ้งรถเป็นรยสิบแปด ให้ถูกกันเยอะๆนะครับ ร่วมกันร่วมมือกันนะครับ ช่วยกันพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยกันนะครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอชื่นชมนะครับกับน้องๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มของแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งวันนี้กลุ่มเหล่านี้นะครับเป็นกลุ่มที่ถูกต้อง เพราะงั้นเขาเองนั้นมีสิทธิ์ที่จะรับทุกพื้นที่นะครับไม่ยกเว้นนะครับ เพราะงั้นขอฝากไว้นะครับว่าท่านผู้ใดนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเกาะสมุยนะครับที่ทำหากินอยู่กับรถประเภทรับจ้างนะครับ อย่าได้ขับไล่ อย่าได้ ใช้วิธีการแบบข่มขู่นะครับให้เขาได้ทำหากินนะครับ ขอเชิญชวนนะครับรถที่ยังไม่ถูกต้องทุกคันนะครับที่อยู่ในอำเภอเกาะสมุยนะครับจดทะเบียนได้ถูกต้องนะครับ ก็ประสานมาที่ขนส่งนะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน